อันนี้พี่เป็นคนตรงๆนะคะ ก็คือว่า เอ่อจะเอายังไงเหมือนกัน
คนอยู่ไหนเอาไอโฟนมานี่มา เอาแล้วนะ
กูเริ่ม
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังยังยัง
เดี๋ยวทำไมมัน
สู้แบบว่านั่งเล่นมีเห็นหน้าพี่ตมพี่เตเห็นหน้า
หนึ่งสอง
ตั้ม
เอาเลย
กิฟ
หาใครลูกหาใคร
เอาเอาตะกร้ากิฟอะค่ะ
เอาไปทำนี่เหรอ
พี่โอม
เอาไปให้พี่โอมกันไป
อ๋อเออข้าวขึ้นมา
พี่โอมมีกี่คนอ่ะลูก
เหลืออีก
ยาวเลย
สองคนน่าจะสอง
เธออยากกินน้ำอะไรไหมบิ๊กกลมบิ๊กคัพอะไรไหม
ไม่ค่ะ
ไอไอแอมเวย์อ่ะพี่แจ็คอ่ะขอหนูชงให้พี่หมดแล้วใช่ไหมเหลือแต่ซื้อโปรตีนมาเพิ่มแล้วเอาสีเอาอีสองอันมาใส่ใช่ไหม
ใช่ใช่
รอให้อันสอง
หนูชงหนูหนูผสมไว้ให้พี่กินหมดแล้วเหรอ
ยังยังไม่อะไรเพราะน้องฝนเขาก็ไม่รู้ไงไว้เช้าเขาก็ชงแต่น้ำหวานให้พี่ไม่มีโปรตีน
อ๋อ
ค่ะน้องก็บอกว่าเออเดี๋ยวหนูจะให้อย่างเงี้ยไม่มีโปรตีน
ก็บอกหลายรอบแล้วว่าน้ำหนึ่ง หนึ่ง ขีด
น้ำสามร้อยมิลลิลิตรไม่ใช่เหรอ
น้ำน้ำหนึ่งร้อยเท่ากับไปโปรตีนช้อนหนึ่ง
อ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นก็พี่ก็เป็นกระเทยเนาะ
ง่ายๆเอง
น้ำสามร้อย
ไม่ร้อยเดียวหนึ่งหนึ่งร้อยต่อหนึ่งช้อนสองร้อยต่อสองช้อน
น้ำสาม ก็กิน รู้แล้ว แล้วตอนเช้าควรจะกินกี่กี่ช้อน
กินสามช้อนก็ได้สองช้อนก็ได้
โอเคจบสสองถึงสามพี่ก็สามดีกว่าเนาะเพราะว่าพี่ก็เป็นกระเทยที่กินเยอะอันนี้ไลฟ์แล้วเนาะ
แล้วแล้วสวัสดีครับพี่แจ๊ค
อ่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook มาวันนี้พี่แจ็คเองก็จะให้น้องเตกับน้องพีโอนะคะหันหน้ากล้องมาห่างน้องแป๊บหนึ่งลูกอ่าค่ะหลวงพี่หลวงเจ
อุ้ยหัวเถิกมาก
นะคะ อ่า
ใส่หมวกเหรอ
ขออนุญาตนะคะ
ใส่หมวกเหรอ
พี่แจ็คเองก็มีน้องเตแล้วก็น้องพีโอเดี๋ยวพี่โอมขึ้นมาด้วยนะคะมาเรามานั่งเล่นตุ๊กตายางมีใครด่าพี่อีกไหมคะ
เปล่าครับผม
เอาเก้าอี้ไปนั่งข้างๆพี่แจ็คหน่อย
มามานั่งเมาส์มอยกันพี่โอมานั่งใกล้ๆพี่นี่มา
เออ
พี่ดิวสวัสดีค่ะพี่ดิวอยู่เหรอ
พี่เดียวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่โบ๊ะแป๊บเดียวพี่เป็นคนเซียนมากแล้วก็มันจะรู้ว่าเราจะโบ๊ะยังไงนะคะ
พี่แจ๊คไหนๆก็ไหนๆแล้วเราสอนแต่งหน้าไปเลยไหมในตัว หรือไม่ต้องสอน
เอ่อเดี๋ยวจะมีคนที่เขาเก่งเรื่องการแต่งหน้านะคะ
ใคร
มาเองดีกว่า
ลงเก้เหรอ
คุณจิ๊บนาวรัตน์นะคะแล้วก็คุณท็อปดารณีนุช
อืม
ให้เขามาสอน แต่ตอนนี้เราอ่ะเราก็แต่งสไตล์เราที่เราเรียนมาแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันพีโอก็ใครด่ากูอีก
ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
อะไรฮะแม็ก
เสียงมันไม่ตรง พูดไปก่อนพูดไป
เสียงไม่ตรงกับปาก เวลา
เสียงไม่ตรงเหรอคะ
เหมือนเสียงมันจะไปก่อนปากนิดนึง
เหรอ
ก็ทุกครั้งที่พี่แจ็ค ไลฟ์กล้องนี้ก็เป็นนะ เดี๋ยวจะดูอยู่
เป็นจริงเหรอ